ฮัลโหล สวัสดีทุกท่านค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะน้องเมย์จะพาทุกท่านนะคะ ไปเปิดประสบการณ์ใหม่พร้อมๆกับน้องเมย์ไปแบบโบ๊ะโบ๊ะเบ้เบ้ไม่รู้อะไรเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปกินอาหารอินเดียกันนะคะ ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ มีร้านอาหารอินเดียนะคะ ทางก็คือมุ่งสู่ทางอุดรนะคะ เราก็จะเห็นโลตัสเอ็กซ์ต้าที่เลยมอขอไปนะคะ ก็ให้ชิดขวานะคะ เพื่อเตรียมยูเทิร์นไปเลยค่ะแม่ ร้านของเรานะคะจะอยู่ตรงข้ามกับโลตัสเอ็กซ์ต้านั่นเองค่ะ ก็ยูเทิร์นไปเลยสิคะ พอยูเทิร์นเสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะ เลี้ยวซ้ายค่ะ ชิดซ้ายไปเลยพี่ร้านจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ นี่ไงล่ะคะร้าน Queens ของเรานั่นเองนะคะ เราจะเข้าไปที่ส่วนของที่จอดรถนะคะ มีส่วนจุดจอดรถบริการอยู่ข้างร้านค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าร้านนะคะ วันนี้เรามากับคุณแม่และน้องสาวของเราเองค่ะ นี่ไม่ใช่นิวเดลีที่ไหนนะคะ นี่ขอนแก่น ตำบลศิลาจ้า หาง่ายค่ะ อยู่ข้างถนนมิตรภาพเลยนะคะ เอาละค่ะ เดินเข้าไปในร้านกันเลยดีกว่า พอเราเดินเข้าไปในร้านนะคะ ก็จะพบสองฝั่งนะคะ จะมีฝั่งขวาที่เป็น outdoor แล้วก็ข้างในก็จะเป็นห้องแอร์นะคะ ก็จะมีพนักงานต้อนรับอยู่ บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้เลยนะคะ สวยงามมากเลย เก๋ๆ คนเก๋ๆไปกินกันนะคะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ ตกแต่งสวยงามนะคะ ก็เก๋ๆดีค่ะ ตอนที่เมย์ไปก็ประมาณห้าโมงนะคะ คนก็ยังไม่ค่อยมีเนาะ แล้วก็เป็นไปเป็นโต๊ะแรกเลย สวยค่ะ เหมาะกับการพาแฟนไปเดท หรือว่าพาเพื่อนๆไปปาร์ตี้กันนะคะ วันนี้นะคะน้องเมย์มากับครอบครัวค่ะ อันนี้ก็จะเป็น appetizer ที่เขาแนะนำนะคะ ก็คือพานิพุริที่เราเห็นกันบ่อยๆใน TikTok นั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะ และนี่ก็เป็นเมนูอาหารคร่าวๆนะคะ ก็จะมีอาหารให้เลือกมากมายเลยค่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาของผู้ร่วมชะตากรรมของเรานะคะ ก็จะมีหลานๆ แล้วก็พี่สาวน้องสาวนะคะ อันยอง ว่าไงลูก และนี่ก็คือพี่เขยของเรานะคะ พี่กัปตันนะคะ เป็นคนที่เป็นคนชักชวนเรามากินอาหารอินเดียกันในวันนี้นะคะ
อืมที่ดูไว้เป็นข้าวหมกไก่อินเดียครับ
ข้าวมันไก่อินเดียเหรอคะ
แล้วก็มี
Chicken butter
ใช่ครับ ตอนที่ตอนที่ไปที่มุมไบนี่ก็ มักจะสั่งใน ไก่อะไรนะฮะ
พี่ไปตอนไหนเหรอคะ
ในในฝัน
เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าอาหารอินเดียจะน่ากินขนาดไหน เมนู appetizer แรกของเรานะคะ พานิพูริ หน้าตาน่ารับประทานมากเลย นี่นะคะ แล้วพี่กัปตันก็จะเป็นคนสาธิตการกินให้เราดูนะคะ
ตอนนึกถึงตอนที่อยู่เดลี
นิวเดลี
อันนี้
อ่ะเมื่อกี้ยังอยู่มุมไบอยู่เลย ย้ายบ่อยจัง
ย้ายเมืองครับ
เออ
อันนี้เราไปเจอชาลุกข่านชาลุกข่านพาไปกิน
ฮารุข่านไม่ได้อยู่รัสเซียเหรอ
ชาลุกข่าน ชาลูกข่างเดี๋ยวลองนะครับ
แล้วก็เทไอ้น้ำน้ำนะคะ เข้าไปในไอ้กลมๆ เป็นยังไงบ้างคะ โอ๊ย โอ๊ย อร่อยจนตาถลนเลยอ่ะ ดีไหมคะ ดือ พิธีกรรมต่อไปนะคะ น้องออยค่ะ น้องออยค่ะ
ขาวผ่านก่อนได้ไหม
อ่ะทำให้หลานค่ะ
กินได้กินได้ เอาสีส้มก็เอาน้ำเทใส่
ลองดมก่อน
อ่ะ ลองเอาน้ำเทใส่
เอาเอาอ่ะเอาอันไหน โอเค
ขออนุญาตเสิร์ฟ
ยูถือนะ
condiment นะคะ เป็นตัวซอสกับเพิ่มรสชาติ
อ่ะลองชิมสิ
ขออนุญาตนะคะ
โอเคอร่อยแล้วมั้งอร่อยอยู่
อร่อยอยู่
ก็คือหลานชิมแล้วบอกอร่อยแปลว่าผ่านค่ะ คุณแม่ของดิฉันก็กำลังจะทานนะคะ
อ่ะแล้วแม่ดิฉันนะคะก็จะลองสิ่งนี้
มาดูกันว่าคุณนายจะพูดว่ายังไง
เทลงไปนะคะ แล้วก็มัมมัม
chicken tikka ไก่ย่างบาร์บีคิวค่ะ
แล้วในตอนนี้นะคะ chicken tikka ก็มาถึงแล้วนะคะ อ่ะ คุณแม่ชิมค่ะ
งำก็หม่อมเข้าไปเลยสิคะ เป็นยังไงล่ะคะ น้องออยก็เริ่มแบบทำพิธีกรรมการดมๆ ดิฉันก็กำลังจะลองชิมนะคะ
ดูนะคะ เป็นไงคะน้องออย ดื้อไหม อ่ะ งงงๆแหละ ดูหน้าและงงงๆ ดิฉันจะชิมของดิฉันนะคะ อืม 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 รสชาติก็อืม และต่อไปนะคะ ความความวุ่นวายสันตโลก็เกิดขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันจะชิม chicken tikka นะคะ
มันคือสาระแหน่ก็รสชาติเผ็ดๆสิหนูไม่กิน เอาไม่ไม่เอาสีส้มอ่ะสีส้มมันไม่ อันนี้คืออะไร
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัว condiment ให้นะคะซอสมะม่วงค่ะหัวหอมแบบลูกโดดนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้จะให้ความเย็นจากความร้อนของเครื่องเทศอินเดียค่ะ ส่วนตัวนี้จะให้รสเปรี้ยวนะคะ ตัวนี้จะเพิ่มความหวานค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะไว้อ่ะตัดเลี่ยนนะคะ ถ้าลูกค้าชอบค่ะเพิ่มได้ค่ะ
น้องพนักงานก็ทำการแนะนำซอสนะคะ ที่เป็นเครื่องเคียงอารมณ์แบบพริกน้ำปลาอะไรประมาณนี้ แต่ดิฉันก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะคะ ก็เลยไม่ได้ชิมเนาะ
และของหลานดิฉันนะคะ ก็จะเป็นอะไรนะ อะไรกระบับนะ
กับ
chicken tikka กระบับ
ไก่บาร์บีคิวกระบอก
อืม ไก่บาร์บีคิวกระบับนะคะ อืมหลานหลาน และเมนูต่อไปกำลังลงมาแล้วนะคะ อันนี้คืออะไรคะ
ได้เลย
อะไรนะคะ
ให้หนูในไลน์อีกรอบนึงได้ไหม
อ๋อ chicken lollipop ของเรานั่นเองนะคะ ก็คือไก่ทอด feel คล้ายๆบอนชอนนั่นเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ชีสนานนะคะ ชีสนานของเรา
แป๊บนึง
oh my god น่ากินนะว่าบ้าพี่สาว อันนี้เชฟมาจากที่ไหนนะคะพี่
มุมไบครับ
มาจากมุมไบเลยเหรอ
อ๋ออันนี้ที่เชฟปากีสถานครับ
อ๋อ โอเค
เชฟปากีสถานนึกว่าเชฟ
และก็ chicken tikka ของเราได้ go away ไปแล้วนะคะ pass away ได้ pass away ไปแล้ว เป็นยังไงคะน้องออย
อืมอร่อยอร่อย
อร่อยไหมคะอร่อยเนาะเปิดใจดูนะคะ
ลิ้นถึง
ก็อร่อยกว่าที่คิด
อร่อย
เดี๋ยวเราจะลองกิน chicken lollipop กันดูนะคะ
มันคืออะไรอ่ะ
คือไก่ทอดค่ะ feel คล้ายๆบอนชอนของอินเดียนั่นเอง
แต่ว่าเป็นซอสอินเดียใช่ไหม
ยา และนี่นะคะเมย์กำลังจะกิน chicken lollipop อืมอันนี้อร่อยอร่อย อันนี้อร่อยมากเลย รสชาติก็เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ
แป้งชีสนานก็หอมมาก
ดี อันนี้อะไรไหมคะ
ชีสนาน
ดือใช่ไหมคะ
แป้งนานใส่ชีส ดื้อมากให้ชีสเยอะมาก
โอ
อืม้ อืม
ดีไหมคะ
ดูเลย
ดีไหมคะ สุด
อืม
อันนี้
ยอด
ยกให้เลย
อืม
ยกให้เลย
อันนี้ก็ดีนะคะ ใครที่แบบคิดว่าอาหารอินเดียกินยาก ลองเปลี่ยนใหม่นะคะ ลองเปิด เปิดใจดู เปิดใจดู และนี่นะคะกระบับนะคะ น้องออยก็แย่งของคุณหลานมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะมาลองกันว่ากระบับอร่อยไหม อันนี้เป็น chicken tikka กระบับนะคะ
เอาเลยออยครับเดี๋ยวหั่นให้เลย ไม่ได้เข้าปากนะ
เราก็ไม่ต้องสงสัยนะคะ ว่าทำไมคลิปนี้ไม่เห็นหน้าดิฉัน เพราะว่าดิฉันไปทำจมูกมากำลังบวมเป็นนาเนียเลยค่ะ
ตัดอีกครึ่งหนึ่งได้ไหม อยากได้ไก่อันนี้อีกอะอร่อย
อันนี้คือ วิถีคนชิมของแท้เลยนะคะ น้องอ้อยจะชิมกระบับ chicken tikka นะคะ
ได้แต่แป้งอ่า
แป้งแบบดีมากแป้งดีแล้วก็
อืมอร่อย
อร่อยเหรอ เดี๋ยวพี่เมย์จะลองดูบ้าง
พริก
หมดแล้ว
พริก พริกหวานนี่ตัดตัดความเลี่ยนอะไรได้เลย
อืม
อืมอะ
อร่อยตัดเลย
แป้งนานค่ะ
แป้งนานนะคะ
แป้งนาน
พาราต้า
โอ้
พาราต้าของเราเอง
อันนี้พาราต้า
นี่น่ากินน่ากิน
yes เป็นแป้งโรตีหลายๆชั้นแล้วก็มีเนย
ไก่
อ๋อ
Oh my god
อันนี้คือไก่อบใช่ไหมครับโอเค
ชื่อเมนูอะไรนะคะ
Tandoori chicken
Tandoori Chicken
butter chicken
อันนี้ butter chicken ของเรา
ว้า ที่เรารอคอยนะคะ
ขอโทษนะคะที่แบบถ่ายอาหารไม่ค่อยสวย เพราะว่าลงเท่าไหร่ก็หมดไปหมดแล้วนะคะ ขอโทษจริงๆ ก็ยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะ ต้องขอโทษจริงๆ
เป็นไงคะแป้ง
มีความนุ่มไหม
จริงเหรอ
มีความนุ่มมีความโอ้มีควันออกมาเลย
อ
โอ
อุ้ยื
มอ่าไหนไหน
้
อุ้ย อุ้ย
เป็นไงคะ เป็นไงคะ โอ้สุดยอดไปเล
นี่ โรตีของแท้
ย
เริ่มแก่
อืม
นี่นะคะ สิ่งที่เราอยากชิมที่สุดในวันนี้นะคะ ก็คือ อะไรนะ butter chicken อืม
Butter chicken
butter chicken เราก็จะมีไก่อบเกาอินเดียด้วยนะคะ ที่น่ากินมากเลย เดี๋ยวพี่กัปตันจะชิมไก่อบอินเดียนะคะ ว้าว อันนี้ก็คือส่วนสะโพกใช่ไหมคะ
นี่หมูสะโพกครับ
อันนี้เป็น size half นะคะ
ให้น้องเมย์ก่อนนะ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ให้น้องเมย์ก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ อันนี้นะคะ เราจะชิมไก่อบอินเดีย อืม
นุ่ม
อืม
แก้วนุ่ม
ไก่อบอินเดีย
แต่ว่าเราไปอินเดียแล้วเราจะรอดแล้วใช่ไหม
ไอ้เชื่อไหมพี่แล้วนะ
อันนี้เมนูอะไรคะ อ๋อ กุ้งผัดพริกแห้งนะคะ
พี่แล้วอืม
ไก่อบอินเดียก็คือ feel นุ่มๆเนาะพี่กลิ่นไม่แรงนะกลิ่นไม่แรงกินง่ายเลย
อ่ะ เจ็บฟัน
เดี๋ยวเราจะชิม butter chicken นะคะ สิ่งที่ คนเริ่มกินอาหารอินเดียต้องชิมนะคะ butter chicken ก็คือ เราตักมาใส่ซ้อนเราก่อน ใส่ละตอน แล้วเราก็
มันก็คือกินแต่แป้งชีสหรือเปล่าคะ
จะกินใส่ อันนี้เรียกอะไรนะออย
กินเหรอคือ
feel แบบโรตีเนาะเราจะกินกับโรตี
จำไม่ได้แต่ว่ามันจะเป็นแป้งโรตีหลายๆชั้นแล้วก็จะทอดด้วยเนยมั้ง
นี่ ไอ้เต้า ไอ้เต้าบ้า จริงๆเราตอนแรกเรา image ว่ากลิ่นมันจะแรงกว่านี้นะ แต่กินง่ายเลย ดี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 เลย เดี๋ยวเราจะชิม butter chicken
อันเดียวกันอันเดียวกัน อันเดียวกันแต่ว่าไม่มีชีสอ่ะ
อืม
หวาน
อืม feel feel แบบ
อันนี้ด้วยกันได้นะด้วยกันได้
มันเหมือนอะไรอ่ะ เหมือนพะแนง แล้วมันก็มีกลิ่นหอมเนยอ่ะ อร่อย อร่อย ดีค่ะ butter chicken แนะนำเมนูต่อไปที่เราจะชิมนะคะ คุณแม่ขาตัก
ทำไมไม่ใส่เอฟเฟกต์ที่มันเป็นเสียงเสียงกลิ่นมะนาวอะไรอย่างเงี้ย
ตักกุ้งผัดพริกแห้งให้หน่อยค่ะ
กินยังไงวะ
ไม่มีหกก็จิ้มจิ้มไปเลย
นี่นะคะก็จะเป็นกุ้งผัดพริกแห้งนะคะ
จิ้มจิ้มเฉยๆอันนั้นจะเป็นแครอ้ทอะ
อู ไอ้เต้า
ไก่
เดี๋ยวเราชิมกันก่อนนะคะ
ไม่กุ้งอันนี้กุ้งนะนี่
โอ้ยร้อน แต่อร่อยนะอร่อย feel แบบผัดเปรี้ยวหวาน
ส่วนอันนี้จะเป็นแกงกุ้งอินเดียนะคะ feel แบบแกงกะหรี่ที่มีรสเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดเล็กน้อยนะคะ ก็จะมีกุ้งเนื้อกุ้งอยู่ในนั้นนะคะ อันนี้ส่วนตัวเมย์ชอบมากเลยนะคะ เพราะว่าเมย์ชอบกินกุ้งอยู่แล้ว อร่อยอร่อยนัวๆนะคะ ใครที่ชอบแกงกะหรี่น่าจะถูกใจ และ เมนูสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือข้าวหมกแกะนะคะ น้องเมย์ไม่เคยกินเนื้อแกะมาก่อนเลยขนาดเนื้อวัวน้องเมย์ยังไม่กินเลย แล้วน้องเมย์จะรอดไหมคะเนี่ย เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ว่าข้าวหมกแกะเนี่ยจะเป็นยังไง
ข้าวหมกแกะ ลองเลยค่ะ คุณพี่ โอ้ พี่กัปตันกำลังจะลอง
คือแบบข้าวมีความยาวอะฮะข้าวมีความยาวมาก
ข้าวหมกแกะ อ๋อมันต่างจากข้าวไทยใช่ไหมคะ เป็นข้าวอินเดียเนาะ
ขอชิมก่อน
อุ้ยข้าวหมกแกะนะคะ ดีใช่ไหมคะ มีกลิ่นสาบไหมคะ
ดี โอ้ยังไม่โดนแกะเลยครับ
ยังไม่โดนแกะนะคะ ข้าวล้วน
โอ้ยหญิงฟังจากเสียงหัวก็คือไม่ไหวแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือสำลักพริกแกงอินเดียไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ขอพักทับในส่วนนี้นะคะ เพราะว่าเสียงไอนั้นบ่ไหวแล้วบ่น่าฮักเลย
เหมือนหมูผสมวัว อืมหมูผสมวัว
น้องออยคะ ถึงตาน้องออยต้องชิมข้าวหมกแกะค่ะ
ข้าวหมก
บอกเลยว่าข้าวอร่อยมาก
กินกับเกรวี่หรือยัง
อย่าง
เออ ต้องราดกับน้ำเกรวี่
มือนี้ไม่เปื้อนนะ
เดี๋ยวพี่กัปตันจะลองชิมกับน้ำเกรวี่นะคะ
เกวี่น่าจะเป็นตัวเดียวกับตอนนี้
อืม
ข้าวอร่อย
ขอชิมข้าวก่อน
ข้าวอร่อย
ได้ค่ะ เดี๋ยวน้องออยนะคะ น้องออยจะชิมข้าวล้วนๆนะคะ
อืม
ดีเหรอ
อร่อย
ได้
โอเค
อร่อย อร่อย
เดี๋ยวน้องเมย์นะคะ จะชิมข้าวหมกแกะจ้า
เดี๋ยวต้องชิมน้ำเกรวี่ด้วย
ข้าวหมกแกะ
กินได้กินง่ายกินง่าย
น้องเมย์ผู้ไม่กินเนื้อวัวนะคะ
อร่อย
น้องเมย์ผู้ไม่กินเนื้อวัวจะลองข้าวหมกแกะ
ทำไมข้าว
เอาแกะเลย แม่ ลองเนื้อแกะเลยนะคะ
เสียงแกะลอยมาเลย
กินกับน้ำเกรวี่ใช่ไหมคะ น้ำเกรวี่
อืม
อร่อย
ข้าว
อร่อย
ข้าวอร่อยข้าวอร่อยมาก
ไอ้อยู่ไม่มีไก่
ข้าวอร่อยมาก
ลองค่ะ
อร่อยค่ะ
น้องเมย์ผู้ไม่กินเนื้อวัว
น้ำเกรวี่ก็อร่อย
เพราะว่ามันเหม็นนะคะ อุ้ยแต่ว่าเนื้อแกะแอบแอบเหนียวเบาๆเนาะ
ขอน้ำจิ้มหน่อย
น้ำเกรวี่ก็อร่อยค่ะ
ก็เป็นเนื้อแกะราดน้ำเกรวี่แล้ว นี่นะคะ
ก็คือ not bad นะร้านนี้มาได้อีก
อันนี้น้ำจิ้ม
อืม
ตอนนี้ก็นะคะก็คือกัดเนื้อแกะเข้าไปแล้วนะคะสัมผัสแรกก็เออ
ทำไมคุณแม่แอบวุ่นวายนิดนึงนะคะ
อารมณ์แบบเหนียวเหนียวนิดนึง แต่ว่าไม่มีกลิ่นสาบนะคะก็ feel feel หมูแต่ว่าเหนียวกว่านิดนึงนะคะ
เอ้ยรส ชาติดี ก็คือแกะแกะกินง่ายกว่าที่คิดนะ คือเราอะคิดว่าเราจะกินไม่ได้เว้ย
แบบง่ายกว่า
แต่มันกินได้ มันอร่อยเว้ย อันนี้คือลายอาหารนะคะ ก็คือลงครบแล้ว เดี๋ยวเราขอตัวไปทานก่อนนะคะ แล้วเราจะมารีวิวว่าเราชอบอันไหนที่สุด แล้วตอนท้ายนะคะ เราน่าจะสั่งของหวานมาด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามารีวิวของหวานกันด้วยนะคะ สายไหมอินเดียนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมอันนี้กันนะคะ เพราะว่าเรากินของหวานเสร็จ เออของคาวเสร็จแล้ว ใช่ไหม
และของหวานของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นสายไหมอินเดียค่ะ เรามาชิมกันดีกว่า
โอ้ น้องเมย์ไม่
ไม่หวานเลยนะคะคือ
ไม่เขี่ยมเลยนะคะเนี่ย
ไม่เกี่ยงเลย
เฮ้ยอร่อย
เป็นยังไงนมนมไหม
อร่อย อืมนมนม
เพราะว่าอาหารอินเดียทำมาจากนมเยอะ
นมแล้วก็หอมแล้วก็อร่อยเวอร์
นั่นแหละ
แต่รสชาติคล้ายๆนูแอบคล้ายนูกัสของออยนะ
เอาเหรอ
เออ
ของไต้หวันนะนะ
หอมเนาะ อร่อยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหอมหอมนมนมแล้วก็แบบ อร่อยไหมเออ
อืม
อร่อย อร่อย ดีค่ะ
ได้ได้
แล้ววันนี้เราก็ขอจบคลิป อาหารอินเดียนะคะ ให้เท่าไหร่คะ เต็มสิบ
แปด
เออแปดเปิดประสบการณ์ดีเนาะ ได้กินหลายอย่างเลย คุณแม่ล่ะคะสำหรับอาหารอินเดียวันนี้ให้เท่าไหร่
ให้แปดครึ่งค่ะ
ให้แปดครึ่งชอบชอบ้เมนูไหนเป็นพิเศษคะ
โอ อ่าชอบเมนูนี้
ชอบชิคเก้นทิกก้านะคะ
แต่ว่าจานที่สองนะคะก็เลยโหด
เออส่วนน้องเมย์นะคะ น้องเมย์ก็ชอบหลายอย่างเลยค่ะ
อันนี้อร่อยแกงกุ้งอินเดีย
ใช่ใช่แกงกุ้งอินเดียอร่อย
อืม
แล้วก็ เนี่ยชอบใส่ไหม <laughs> โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย นี่คือค่าเสียหายของเราในวันนี้นะคะ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบบาท เออ
ดีว่ามาหลายคน
ดีว่ามาหลายคนนะคะ
ว่ามาหลายคนเลยสองคน
ก็กินไปเลยค่ะ กินไปเลยสิคะ
กินข้าวอิ่มแล้วก็ออกมาเดินเล่นแล้วหนึ่งแมตช์คุณแม่บอกขอถ่ายรูปหนึ่งแมตช์ค่ะ ไปเลยค่ะแม่ เออเออโยโยโยไปเลย ถ้ากินอาหารอิ่มแล้วยังอินในความเป็นอินเดียนะคะ อยากอินเพิ่มมากกว่านี้ทางร้านก็มีบริการเช่าชุดสาลีให้บริการอยู่นะคะ ก็คือจะมีชุดสาลีสวยๆแล้วก็เครื่องประดับนะคะให้เช่านะคะ ก็ค่าบริการ หนึ่งร้อย บาทนะคะ เป็นค่าซักรีดของเขา เพราะว่าทุกชุดที่ใช้แล้วนะคะ เขาก็จะส่งซักทันที สำหรับวันนี้นะคะ คลิปของน้องเมย์ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอลาไปก่อนค่ะ